มาค่ะ เรามาดูขั้นตอนวิธีการทำกันนะคะ ว่าทำยังไงผมถึงจะออกมาสวยงามแบบนี้นะคะ ดูเป็นธรรมชาติมากเลย
มองเห็นปลายนี้ไหมคะปลายสว่างปลายนี้เห็นไหม
อืม
อ่านี่เห็นไหมอ่าเดี๋ยวจะนกจะชี้ไว้ตรงนี้นะ นี่นะโอ้บอกว่าเดี๋ยวจะตัดออกตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราลงยายืด โทนที่เป็นโทนบำรุงผมก็จะนุ่มตัวลงแต่ว่ายังได้ลุคเดิมนะคะเพราะว่ามันติดปัญหาตรงที่ตรงส่วนที่เรายืดไม่ได้เป็นส่วนที่เคยโดนทำไฮไลท์ไว้ทั้งศีรษะแล้วก็เราแยกไม่ออกว่าอยู่ตรงไหนเพราะเราทำสีทับไปแล้ว โอเคแล้วเดี๋ยวเราตัดออกสามนิ้วโอเค
อะค่ะ เราก็มาเริ่มจากการ ตัดแต่งทรงให้ลูกค้าก่อนนะคะ ลูกค้าต้องการที่จะตัดความยาวผมออกสามนิ้วนะคะ แล้วก็จัดการขึ้นทรง เอ่อ นกจะขึ้นทรงด้วยเทคนิค Deep Point Cut ทั้งหมดนะคะ ในการแต่งปลายนะคะ ปลายผมในทุกๆช่อนะคะ แล้วก็ จะทำ layer ไม่เยอะนะคะ layer ไม่เยอะ แต่ว่าทำ texture เยอะนะคะ นะคะ เนี่ยค่ะ พอเราขึ้นทรงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเริ่มตกแต่ง texture นะคะ โดยใช้เทคนิค twist back cutting นะคะ เทคนิคนี้เนี่ย มีประโยชน์หลายอย่างทั้งยกโคนผม แล้วก็ปรับ balance ในตัวช่อผมนะคะ แต่ละช่อที่เราหยิบขึ้นมาเนี่ย แล้วก็เวลาหยิบขึ้นมาเราจะพิจารณาว่าเราจะแต่ง balance ยังไงให้มันมีความสมดุลนะคะ ตั้งแต่โคนจดปลายนะคะ เพื่อที่ว่าทรงผมเนี่ยจะอยู่กับลูกค้าได้นาน แล้วก็เวลาเขาเป่าเองที่บ้านนะคะ ผมจะพลิ้วแล้วก็เข้าทรงได้ง่ายนะคะ โอกาสที่จะชี้หรือเด้งออกมาก็จะน้อยนะคะ สังเกตผมธรรมชาติของลูกค้านะคะ ก่อนที่เราจะทำ semi rebonding กันนะคะ ก็คือผมด้านหลังเนี่ย ชัดเจนเลยคือลูกค้ามีลอนผมอยู่แล้ว แต่ว่าลอนผมจะไม่นุ่มนะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้ลอนผมตรงนี้นุ่มคลายตัวนะคะ แล้วก็ ดูสวยดูเป็นธรรมชาติเข้ากับทรงนะคะ ที่ดูมี volume นะคะ ก็จะสวยงามแล้วก็ ลูกค้าก็จะสบายสบายขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรา เอ่อพอเราตัดแต่งเสร็จเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปลงน้ำยากันนะคะ น้ำยาตัว semi rebonding เนี่ยค่ะ จะเน้นไปในทาง treatment นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่านกผสมอะไรบ้าง แต่ก็บอกก่อนว่า treatment เนี่ยเป็น treatment ที่ ที่นกทำเองนะคะ เป็นสูตรที่ทางร้านทำเองนะคะ อ่า อันนี้เป็นทรงที่ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมที่จะไป ลงน้ำยาเข้าขั้นตอนของ semi rebonding intensive treatment นะคะ อ่า มาดูกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นทรีทเมนต์ที่ทางร้านทำเองนะคะ จะอุดมไปด้วยตัวบำรุงเยอะมาก <laughs> เยอะจริงๆ แล้วก็อ่าตัวนี้เลยเป็นตัวบำรุงสดนะคะ เป็น hydrolyze นะคะ Heat Active สี่ชนิดนะคะ ที่ใส่เพิ่มเติมเข้าไปอีก ตัวนี้จะโดนผลักเข้าไปในขั้นตอนของการลง การลงน้ำยาตัวนี้นะคะ จะมีน้ำยาตัวยายืดเนี่ยค่ะ จะใส่ไปไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้พิจารณาตามความแข็งแรงของผมลูก
นี่เห็นไหมตรงนี้เห็นชัดเลยนี่ที่มันเป็นสีเหลืองนี่เนี่ยช่อเนี่ยจะเห็นแล้วชัดตรงนี้เป็นสีเหลือง ที่เราทำอะไรไม่ได้แต่ว่ามันยังมีรอนอยู่ นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเวลาลงเนี่ย เราลงตรงไปแล้วลงเป็นทรีทเมนต์ทรีทเมนต์ล้วนๆเลยนะคะ ตรงไปที่ดูตรงๆเราลงทรีทเมนต์ล้วนๆเลยส่วนตรงอื่นที่มันเป็นรอนเนี่ยเดี๋ยวเราลงเป็นตัว ทรีทเมนต์ rebond ที่ไม่ได้ทำให้ผมตรงแต่ทำให้ผมนุ่มยุบตัวลง นะ ได้ลง แล้วเอามา เพราะว่าลูกค้าก็ไม่ได้ต้องการเรียบแต่อยู่แล้วนะตอนนี้ผมที่มี volume จะสวยกว่า เป็นเทมอย่างนี้ แล้วลงมาเจอกันตรงนี้ อืม อืม โอเค แล้วก็ลงไป หยิบผ้าหน่อย ในกล้องจะเห็นชัดไหมอย่างนี้นะคะตรงช่วงนี้เราจะลงอีกเราลงถ้วยแรกตรงนี้จะลงถ้วยสอง ถ้วยสองจะลงไป เราไม่ได้ต้องการให้มันตรงเพราะว่ามันคงโอกาสตรงมันคงยากมันจะเสียซะก่อนตรง
นะคะ แล้วก็ลงน้ำยาตัวแรกนี้นะคะ สองสูตรนี้นะคะ แล้วก็ลงไปจนทั่วทั้งศีรษะทิ้งไว้ สิบห้า นาทีนะคะ แล้วเราก็ไปล้างออกเนาะ ไปล้างออกแล้วก็มาเป่าแห้งแล้วก็หนีบ การหนีบเนี่ยเพื่อที่เราจะปรับโครงสร้างผมไปด้วยนะคะ ปรับแบบเบาๆ เพราะว่าเราใส่เคมีแค่เบาๆ แล้วก็อีกอย่างนึงคือผลักทรีทเมนต์เข้าไปลึกๆ
นี่พี่เราก็จะอธิบายว่าที่เราหนีบนี่คือเราไม่ได้หนีบ เน้นว่าต้องตรง แต่เราหนีบเพื่อให้ ให้ตัวบำรุงมันเข้าข้างในแล้วก็ทำให้ผมเรามีน้ำหนักแล้วก็เหยียดตัวขึ้น หรือมีความนุ่มขึ้น เนาะ ถ้าเราเน้นไปทางบำรุง แล้วก็พี่เราก็จะอธิบายว่าว่าเพราะว่า ช่วงหลังเนี่ยแบบเทรนผมตรงมากมันมันมันก็ไม่ได้ว่าจะเป็นที่นิยมมากแล้วเนาะ ผมที่ดูแบบดูมีมิติดูแบบว่ามีวอลลุ่ม อะไรแบบเนี้ยความมีความนุ่มนวลนั้นมีแบบ เนาะมันจะมันจะแบบว่าอยู่ง่ายกว่า
อ่าหลังจากนั้นเราก็ มาลงยาโกรกนะคะเห็นไหมคะเริ่มต้นด้วยตัวนี้เลยตัวบำรุงสดตัวนี้ค่ะตัวนี้สำคัญมากตัวนี้เนี่ยค่ะจะเข้าไปช่วยซ่อมแซมไปแทรกอยู่ในตัวเนื้อผมเราเลยนะคะจะเข้าไปได้หลายวิธีเป็น heat active เข้าไปด้วยความร้อนก็ได้เข้าไปด้วยเคมีก็ได้นะคะเราก็จะใส่ยาโกรกลงไป ระดับหนึ่งประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะคนให้เข้ากันแล้วเราก็ไปทำขั้นตอนเหมือน อ่าเหมือนตอนเรา rebonding เราต้องมีการโกกผมด้วยน้ำยาตัวที่สองตัวนี้นะคะ ทำไปจนทั่วทั้งศีรษะนะคะ เพื่อที่จะปรับสมดุลนะคะจากจากน้ำยาตัวแรกน้ำยาตัวแรกเนี่ยมันก็จะเข้าไปตัดคงตัดพันธะนะคะระดับหนึ่งแล้วตัวนี้เนี่ยจะไปช่วยดึงพันธะส่วนเกิน อ่าเสร็จแล้ว อ่าจากนี้นะคะล้างมาแล้วอ่าเห็นไหมคะตัวนี้เลยเป็นเซรั่มนะคะที่ดีที่สุดของที่ร้านนะคะ ใส่หลังสระนะคะแล้วก็ใส่ตอนผมแห้งได้หมดนะคะ นวดในทัวนี่คือเราทำเสร็จแล้วนะคะ อบไปลงน้ำยาตัวตัวที่สอง ทิ้งไว้ แปดนาที นำลูกค้าไปล้างออกให้สะอาดแล้วก็อบไอ้น้ำ อีกหนึ่งครั้งนะคะอบไอ้น้ำด้วยทรีทเมนต์ตัวสีฟ้าตะเกียค่ะ แล้วก็ มามา มาเป่านะคะก่อนเป่าแล้วก็ ใส่ดีเวอร์เซรั่มดีเวอร์นะคะคือมันดีเวอร์จริงๆ <laughs> ลองดูตอนเป่านะคะผมก็จะรู้สึกเลยว่าผมลูกค้านุ่มแล้วก็มีน้ำหนักขึ้น ก็คือมีความเหยียดตัวขึ้นแต่เราไม่ได้หวังจะให้ตรงนะคะเราหวังให้ มีความเป็นธรรมชาติด้วยลอนผมธรรมชาติของลูกค้าเองที่ดูคลายตัวนุ่ม นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเห็นเลยว่าลอนผมลูกค้ายังอยู่แต่ว่าเป็นลอนผมที่ดูแล้วแบบน่าอิจฉาเนาะเดี๋ยวเราลองดูนะคะเดี๋ยวลองรอเป่าจนเสร็จก่อนนะคะ นี่นะคะก็ในขั้นตอนที่ทำนี่ค่ะตัวทรีทเมนต์ที่ใช้ในกระบวนการค่ะเป็นทรีทเมนต์ที่ ร้าน Posh ทำเองนะคะ ส่วนตัวเซรั่มที่ใส่ก่อนเป่าแล้วก็หลังเป่าตัวนี้ก็เป็นของทางร้านเองนะคะ ก็จะบอกว่าดีจริงๆดูจากคุณภาพผม ที่ออกมานะคะคือเอ่อแก้งานลักษณะนี้เนี่ยค่ะถ้าเราไปในทางทรีทเมนต์อย่างเดียวโดยที่เราไม่ทำ semi rebonding เลยเนี่ยค่ะตัวลอนผมเขาจะยิ่งเด้งดึงสปริงซึ่งลูกค้าไม่ได้ต้องการให้ ให้มีลอนผมที่ชัดเจนขึ้นแต่ลูกค้าต้องการให้ดูคลายตัวลง แต่ว่ายังดูแบบเป็นแบบ Korean อยู่ <laughs> ลูกค้าบอก Korean มากๆนะคะก็เลยต้องใช้เป็น semi rebonding อ่านี้นะคะแล้วก็ยังใช้ดีเวอร์เห็นไหมคะเสร็จแล้วเราก็ใส่ตอนผมแห้งได้ด้วยนวดให้ทั่วนะคะ ตัวนี้เป็นตัวบำรุงแบบใสนะคะ hair treatment นะคะที่มีที่เป็นบำรุงจริงๆไม่ใช่ hair coat นะคะ สังเกตนะคะว่าลอนผมลูกค้าด้านในก็ยังอยู่นะคะ เดี๋ยวน้องจะเปิดให้ดูนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะลอนผมยังอยู่ครบนะคะ แต่ว่าลอนผมเขานุ่มตัวลงนะคะ อ่า เวลาปล่อยผมลงมาผมก็จะดูมี volume นะคะ เดี๋ยวลองดูนะคะ ก็จะดูมี volume ดูเป็นธรรมชาตินี่เห็นไหมคะ ก็จะดูสวยสวยรอบทิศนะคะ เวลาเอาผมไปด้านหน้าก็จะดูเห็นไหมคะ ปลายผมยังดูมี volume เหมือนเป็นลอนใหญ่ๆที่คลายตัว สวยมากค่ะ ลูกค้า happy มาก สวยงาม ท่านใดสนใจก็ทักมาได้นะคะ ร้านเสริมสวยอยู่ใน hatyai นะคะ